มาจ้า <laughs> มาจ้า กินอะไรกันเนาะกินอะไรกันเนาะ เอาแผนกชิมมาชิมไหมจ๊ะ ชิมไหมจ๊ะ อืม เป็นยังไง โอ้ย ต้องใส่พริกด้วยถึงจะแซ่บ ส่วนความนัวมันอยู่ตรงนี้ เอาอีกไหมจ๊ะ หืม ถ้ามีพริกเผ็ดๆหน่อยๆอ่ะอีกไหมจ๊ะ อันนี้มันจะหวานๆเปรี้ยวๆฮะ
เมื่อกี้หนูกัดไปแล้วกลืนเลย
กลืนเลยสิ เป็นยังไงคะ แซ่บอีหลีเด้ อีกสักคำหรอ พริกแซ่บๆ ตัวนี้จะหวานเจี๊ยบเลย อือหือ
ได้แล้ว